ชาดกชาติที่ 220 วิสวันตชาดกหมอกับงูพิษ ไพบูลย์ บรรทรเป็นผู้ลำผู้ล่อง ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า คนเคยชั่วมาแล้วก็อยากกลับไปทำชั่วอีก ควรละชั่วให้ได้โดยเด็ดขาด พุทธนสุภาษิตสอนให้ฮู้ว่า ผู้ใดทำบาปไว้แล้ว ละได้จากการทำดี ผู้นั้นย่อมส่องโลกในสิ่งสว่าง เหมือนพระจันทร์ที่พ้นจากเมฆฉันนั่น ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ย ละน้อ ละฟังเด้อฟังนิทานมาเป็นเรื่องฟังหมองูผู้หญิงใหญ่ ละว่าแต่งูกัดไผเขากะมานอเอวเอินนอเชิญใน แม่นละปินปัวมานาแล้วอยู่นาคอนผู้ฟังเออ โอ้ ละนา แล้วมาบัดนี้นางสิได้ก้าวเรื่องเสวยชาติหมองูองค์พระโพธิสัตว์เฮาแต่เก่าเนิ่นนานสามีวิชาทางความหูมีหมองูมาเอาเรื่องตามนิทานต่อเรื่องเพื่อนสอนให้พวกหมู่เฮางูกัดคนแต่เข้าเรื่องใหญ่เข้ามาหาสิท่ายาหรือถอนพิษหมู่ม้วนงูหายหรือสิเอาวิธีเอิญเชิญงูมาดูดพิษของมันถอนออกให้คนเฮานั้นสิบ่ตายพ่อแต่เบาแล้วย่ายเอิญใส่งูพิษ งูกะไว้ไว้เปลือกมาหอดหมอบ่รอซาให้งูเอามาถอนคืนพิษเจ้าโอ้ ปอย โอ้ยงูบ่ทำบ่ได้คายแล้วบ่เต่าคืนแม่นสิมุดหมดเมียนงูกะแม่นขอตายเขากะดังไฟเผาส่วนงูบ่มีตานหมอเลยว่าจะตานขันงูสอนสั่งยาที่ทำบาปให้เด้อแล้วให้แก่คนนับตั้งแต่มือนี้ให้งูจงรักษาศีลงูเอ้ยยาสิกินของเป็นให้จือจำนอเอาไว้ในนิทานสอนไว้คนเคยละสัว อย่าไปทำสัวเพิ่มเติมแท่บ่แม่นของสุภาษิตกล่าวร้องเพิ่นเขียนบอกคาถา ยัดสาปาปังกะตังเอ้ยให้จื้อจำเอาไว้กุศเลนะบะหิยติโสมังโกลังพร้อมตูบาลีเพิ่นเว้า ว่า อัปภามุตโตวาจันที่มาบอกไว้มีหลายข้อดันต่อยาวผู้ใดทำบาปแล้วละได้จากทำความดีผู้นั้นคือพระจันทร์ใสนั่นสองโลกากวงคือพระจันทร์ดวงแจ้งฝูงเมฆโคเมฆบ่ผ่าน พ้นจากเมฆแล้วละทานนิทานนี้นั่นว่ามาไผผู้ทำสัวสาคือขาดปองธรรมะผู้ฟังเอ่ยละสาเดอเศร้าสาอันก่อกรรมทำหายข้าคนตายมาหลายแล้วคืองูนั่นตูเกา ขอจำศีลในผ่านพ้นอันตนใดว่าสัวซ้ำใจสิเย็นดังน้ำบ่ให้ขาดธรรมะเรื่องหมองูนี่ท่านทำสิอวยลงเพียงนี้ลำบ่ยาวเอาเพียงนี้งูมีดีงูมี สัว ลำนิทานนั้นบ่มัวลำนิทานนั้นบ่มัวเอามาแจ้งให้คอยฟังดังเข่งเข่ง โอ้ โอ้ เอละนอ
พุทธนสุภาษิตสอนให้ฮู้ว่า ผู้ใดทำบาปไว้แล้ว ละได้จากการทำดี ผู้นั้นย่อมส่องโลกในสิ่งสว่างเหมือนพระจันทร์ที่พ้นจากเมฆฉันนั้น